สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการเกี่ยวข้าว มาเบิ่งดูเพิ่นเกี่ยวจังใดข้าวล่มข้าว บ่ล่มนี่ มาดูการเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะตามมาเลย
มามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
เอ้ย อันนี้เขาก็เอิ้นข้าวล่ม บื้อ หมู่บ้านเกี่ยวได้ทงไหนแน่นี่หมู่บ้านนี่
เอามาว่าเดี๋ยวให้นั่นเลย
โอ้ได้ให้นี่
เดี๋ยวสองให้น่ะ
บู๊ บู๊ย มาซ่อนเขาลมเด้ หักลากเลยว่ะ
คนนี้เสียตายอยู่พอแล้ว
โอ้ย
เอาเกี่ยวมานำบ่ล่ะ
บ่เร็ว
ว้าย
<laughs>
ว่ามันพายเกี่ยวมานำบ่แม่นตัวนี่
น้าอุ้มแล้วไปยังมาหันเห็นสวนกันอยุ่งหันนี่
อุ้มไปซื้อน้ำแข็ง
ผู้ใดยืนอยู่หน้าปะแปงน่ะ
ป้าแปงละ มันจะสีเขาจ้ะน่ะ
วู้ พี่น้อง
ป้าวัดเอาไผ่มาความเรียบร้อย
ทำไมอยู่ทำไมอยู่ <laughs>
อุ้ยอุ้ยมันเขาอัดเขาอัดเขางามเขางามเขาหน้าเขาพัน
หน้าเขาพัน
หน้าเขาพันเด้อหน้าเอกหน้าโทษเด้อหน้าทองอยู่เด้อเขาก็งามคนก็งาม
ข้าวก็สวยคนก็สวย
เป็นไก่หนี เขาก็งามคนก็งาม หน้า ดีเนาะหน้าคำหน้าคุ้นเป็นที่ละ ตัวจริงๆก็มีคนมาเกี่ยวซอยเป็นดวงดีขนาด
อันนี้เป็นวิธีเกี่ยวข้าวล่ม <laughs>
เขาเสียหมอบได้นี่เด้อ
ข้าวล่ม เกี่ยวไปตามแนวที่มันล่มเลยเนี่ย สังหลัง วันนี้ก็จะ
กันไว้ที่เดียน
มีป้าวัด มีหน้าเดือนหน้าอุ้ม
เนี่ยแดง
พ่อใหญ่แดง แล้วก็
โอ้เป็นยี่
ยายวัน
โทรทัศน์เนาะมื้อนี้เนาะ ได้มาหลายๆมื้อบ่ได้ออกโทรทัศน์เนาะ
เออ เฮ้ย ข้าวล่ม มีเกี่ยวอีกบ่นี่แม่มีเกี่ยวอีกบ่อยู่ถึงหน้าน่ะ สิเกี่ยวซอยเนี่ย
บ่เนี่ย
เมื่อเขา ลืมบอกลำโพงมาเปิดเพลงฟังน้ำเนาะ
เออแม่นแม่น
เอ้ย
ต้นทุนมันหาร้อยตีตัวไหนตี
อันนี้จะเป็น เขา ทั้งเขาล่มเขายืน
ญาติกันอยู่แต่ว่าเอาไปแบบ
ทั้งงามทั้งบ่งามแน่ปะปนกันไป ทั้งสี่เขาจะเอิ่นเขาล่มเด้อเนี่ย เขาล่มบ้าอากากเลยเนี่ย
ลองเพลงไปเด้อแม่ดีเด้อ
เขาล่ม
ก็เดี๋ยวลองปากก็แปรปากก็แวะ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 โอ้ย
ฝั่งนี้จะเป็นเขา บ่ล่ม เขาบ่ล่มกับเขาล่มอันนี้ล่มคักเนี่ยเอ้ยมันมีหลายกรณีตัวเนี่ย อันนี้เขาล่มคักเนี่ย อันนั้นล่ม บ่คัก เราบ่ล่ม <laughs> มีหลายกรณี
เขาลมแน่เขาบ่ลมแน่
เออ หน้าประวัติเด็กเขาจะสอบสีไป ในพ่อยี่สิบบ่ โอ้
มันเลย
โทษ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 
ประวัติได้หกสิบกว่าคนเด้อ
มันเขาได้ปีนี้
ให้ถึงเรียกได้วัดจะปากให้ถึง